สวัสดีค่ะ Sun Moon Light Love Reading นี่คือเปิดดวงความรักราศีพฤษภนะคะ ประจำเดือนกรกฎาคม สองพันสองสิบสอง วันที่ยึดตามแบบตะวันตกนะ เดี๋ยวแอดมินดูแล Channel จะแนบไว้ใต้คลิปพร้อมกับลิงก์ของ Facebook Instagram นะคะ รวมถึง ไลน์ แอดใหม่ด้วย อย่าลืมกดติดตามเพื่อไม่พลาดคลิปดีๆอื่นๆอีกมากมาย และขอขอบคุณสำหรับกำลังใจ Subscribe ไลค์ แชร์ และกระดิ่ง เดี๋ยวเรามาเริ่มกันจากการงานการเงินก่อนว่าเป็นยังไงมีอะไรที่ควรจะต้องเสริมเพิ่มเติม แล้วก็ ค่อยไปต่อในเรื่องราวของความรักนะ ขอทราบ energy ในเรื่องของ การงานการเงินหน่อยค่ะ Energy การงานการเงินแหม Energy ดีทีเดียวนะ การงานการเงินของคุณในเดือนกรกฎาคมเป็นเดือนที่สบายๆนะคะ แล้วก็ ลูกน้องหรือว่าคนในองค์กรของคุณให้ให้ความร่วมไม้ร่วมมือดีทีเดียว คุณมีเกณฑ์จะได้รับโชคลาภนะคะ ไม่ว่าจะเป็นจากลูกค้า นะคะ หรือว่าจากคนที่คุณดีลงานด้วย การค้าการขายดีทีเดียวนะ เรียกได้ว่ายอดขายเนี่ยดีนะคะ ดีกว่าเดิมเยอะเลย แล้วก็มีคนให้การสนับสนุนสินค้าของคุณเยอะด้วยนะคะ แต่ว่าเรื่องค่าใช้จ่ายมันก็มีที่จำเป็นที่จะต้องจับจ่ายใช้สอย พยายาม balance ตรงนั้นให้ดีแค่นั้นเอง แล้วเดือนนี้ผู้อ่านมองดูว่าคุณน่าที่จะเริ่มมีเงินเข้ามานะคะ ในบัญชีค่อนข้างเป็นที่น่าพอใจทีเดียวนะ เรียกได้ว่าเยอะกว่าเดิมนะคะ แล้วยังไงต่อนะ Energy ออกมาบอกว่าแหมมีมนุษยสัมพันธ์จิตวิทยาเดือนนี้นะคะ อาจจะเป็นเดือนที่เรียกได้ว่าคุณอาจจะต้องนะคะ พบปะเจอเจอผู้คนเยอะ แต่ด้วยความ friendly ของคุณหรือนะคะ ในเรื่องของร้านค้าออนไลน์หรือหน้าร้าน โปรโมทดีๆ ทำป้ายสินค้าใหม่ จัดเรียงสินค้าใหม่นะคะ เปลี่ยนสีให้เป็นมงคลมากยิ่งขึ้นนะ ดังนี้เป็นต้นมันก็จะยิ่งเสริมเพิ่มเติมให้คุณยิ่งค้าขายร่ำรวยนะคะ แล้วก็ให้กิจการงานของคุณอ่ะมันโดดเด่นมากยิ่งขึ้นนั่นเองนะ แล้วยังไงต่อนะ Energy ออกมาบอกว่าโหจะได้รับความสำเร็จอุดมสมบูรณ์มั่งคั่งเดือนนี้อย่างที่พรบอกได้รับโชคลาภทางการงานการเงินแล้วก็รายได้นะคะ จากงานค้าขายเรียกได้ว่าดีทีเดียวค่ะทำให้คุณยิ้มได้เลยแหละนะ แล้วก็เพิ่มพูนทรัพย์สินแหมเห็นไหมคะ รายได้ในเดือนนี้นะคะดีมากๆค้าขายดีค่ะ แล้วก็อย่างที่พรบอกนะปรับปรุงร้านปรับปรุง location นะปรับปรุงการประชาสัมพันธ์ใหม่จะยิ่งเสริมเพิ่มเติมให้สำเร็จมากยิ่งขึ้นนะคะ แล้วก็คุณอาจจะเป็นที่ชื่นชอบของผู้คนในในวงงานของคุณด้วย แล้วก็จะได้รับโชคลาภนะคะ จากคนรอบข้างด้วยในเรื่องของการงานการเงินดีทีเดียวนะ เอาละค่ะ เดี๋ยวเรามาต่อกันที่ความรักนะ เดี๋ยวเราเริ่มกันจากความรักคู่ที่เป็นประเด็นก่อนนะคะ ราศีพฤษภว่าเป็นยังไงกันบ้างค่ะ ขอทราบ energy ความรักคู่ที่เป็นประเด็นราศีพฤษภค่ะ ราศีพฤษภคู่ที่เป็นประเด็น อืม energy ดีทีเดียวนะ เหมือนมีเกณฑ์การเริ่มต้นใหม่ดูสิคะ energy offer love เต็มไปหมดเลยนะ ถ้าใครรู้สึกว่าไม่ใช่ นี่อาจจะไม่ใช่คลิปคุณหรือเปล่า แต่เอผู้อ่านมองดูว่า energy นี้มันเป็น energy การเริ่มต้นใหม่ อาจจะเกิดจากฝั่งคุณนะ Energy เป็นไปในทิศทางที่ดีมากๆค่ะ เอาละบางท่านอาจจะมีเกณฑ์การกลับมาปรับความเข้าใจกันแล้ว หรือเร็วๆนี้มีเกณฑ์การกลับมาปรับความเข้าใจนะคะ หาทางลงหาทางออก ตัวเขาเนี่ยน่าที่จะมาเต็มที่แล้วล่ะนะ เพราะว่าเขาอยากจะได้คุณกลับคืน แต่ผู้อ่านมองดูว่าในความสัมพันธ์ครั้งนี้คุณอาจจะต้องเรียกได้ว่าค่อยเป็นค่อยไปนะคะ ยังไม่ต้องรีบนะคะ เข้าไปสู่โหมดความรักเต็มตัวก็ได้นะ Energy High Priestess มันปิดจบนั่นหมายความว่าอะไร หมายความว่า กลับมาเรียนรู้สานสัมพันธ์ แต่ว่าคุณจะต้องนะคะ ดูความสัมพันธ์นี้อย่างชาญฉลาดแล้วก็ชัดเจนนะคะ ยังไงก็แล้วแต่ play safe ไว้ก่อน หมายความว่า take care ดูแลตัวคุณเองไว้ก่อน แล้วก็ให้เขาเป็นฝ่ายพิสูจน์ความจริงใจ เพราะคุณจะได้รับข้อความแน่ๆ ตั้งรับให้ดีนะ ตอบอย่างชาญฉลาด แล้วก็ไม่ต้องเป็นฝ่ายวิ่งไล่ตามเขานะ ให้เขาเป็นฝ่าย take action นะ จะดีที่สุดคนคนนี้อาจจะเป็นชาวธาตุน้ำกรกฎพิจิกมีนธาตุไฟเมษสิงห์ธนูได้นะคะ ทีนี้เดี๋ยวผู้อ่านดู outcome ให้นะ เดี๋ยวมาดู outcome กันหน่อย outcome สิ่งที่จะเกิดขึ้นจะเป็นยังไงนะ outcome สิ่งที่จะเกิดขึ้น มันว่าด้วยเรื่องของการให้โอกาสซึ่งกันและกันนะคะ ดังนั้นมีเกณฑ์การจะกลับมาปรับความเข้าใจ เพราะเขาทนไม่ได้หรอก ยังไงก็จะต้องติดต่อกลับมาเพื่อปรับความเข้าใจนะ แต่ว่าคุณอาจจะไม่จำเป็นต้องลงใจไปให้แบบเต็มร้อย Energy ออกมาบอกว่าให้ดูการกระทำของเขาเป็นหลักนะคะ เมื่อไหร่จะกลับมามองดูว่านับจากนี้ สอง เดือนขึ้นไปบวกลบนะคะ สองถึงสี่ เดือน แต่บางท่าน Energy มันเหมือนกลับมาแล้ว กลับมาแบบไม่ทันได้ตั้งตัวนะ เขาอาจจะกลับมาเร็วๆนี้ก็ได้ กลับมาพูดคุยหรือว่าขอการปรับเปลี่ยนปรับปรุงความสัมพันธ์อะไรประมาณนี้ สิ่งที่สำคัญคืออย่าฟังแต่คำพูดนะคะ ต้องดูการกระทำเป็นหลัก Energy ออกมายืนยันว่าดูการกระทำเป็นหลักค่ะนะคะ ว่าคุณจะไปต่อไหม จะให้สถานะเขาอย่างยังไงบ้าง จะให้สถานะเขาแบบไหน เพราะ Energy Four of Swords มาบอกว่า คุณอาจจะไม่วางใจให้อยู่ในสถานะเดิมหรอกนะคะ เพราะคุณมีความกังวลในความสัมพันธ์ครั้งนี้นะคะ Energy ออกมาบอกว่ามันจะไม่มีทางที่คุณจะตกนะคะ อยู่ในวังวนเดิมๆอีก ซึ่งขึ้นอยู่กับข้อแม้ที่ว่า Three of Pentacles Power of Couple หมายความว่าต้องให้เขาเป็นฝ่าย take action แล้วก็พิสูจน์ตัวเขาเองนะคะ ให้เขาทำให้คุณรู้สึกวางใจมากที่สุดเต็ม ร้อยเปอร์เซ็นต์ คุณถึงนะคะ เปิดโอกาสให้เขาถึงจะนะคะ ให้เริ่มต้นความสัมพันธ์แบบชนิดที่ว่าเป็นคู่รักเต็มตัวอีกครั้งหนึ่งจะเป็นการดีที่สุดนั่นเองนะคะ เอาล่ะ รอรับข่าวจากเขาได้เลย แต่ว่า ถ้าผู้อ่านจะบอกอย่างนี้ว่า ถ้า ไม่อยากให้ใช้คำว่ารอโดยที่ไม่ทำอะไร อยากให้ใช้คำว่าใช้ชีวิตต่อไป ไม่ว่าอะไรจะเกิดขึ้นก็คือตั้งรับจะดีกว่า เพราะการรอคอยใครบางคนบางครั้งมันเสียเวลาเหมือนกันนะคะ เอาละค่ะ Romance Angel อยากจะบอกอะไรนะ Release your ex พยายาม clear energy จากเรื่องราวเดิมๆ เพราะในเวลานี้คุณอาจจะเครียดนะ ปัจจุบันคุณอาจจะเครียด clear energy ค่ะ ออกไปทำบางสิ่งบางอย่างที่มันดีกับตัวคุณเอง Energy Honeymoon ยังไงมีเกณฑ์เขาต้องกลับมาขอเริ่มต้นอีกครั้งหนึ่งอยู่แล้วนะคะ คุณอาจจะต้องเริ่มต้นเห็นไหมคะ เริ่มต้นเรียกได้ว่าเหมือนจีบกันใหม่ เหมือนเรียนรู้กันใหม่อีกครั้งหนึ่งนะ แต่ในความสัมพันธ์ก็ไม่ต้องคาดหวังให้เขาพิสูจน์ตัวเองให้หนักๆเยอะๆ แต่มองดูว่าเขาจะปรับปรุงตัวดีขึ้น แล้วก็เร็วๆนี้การติดต่อสื่อสารจะเข้ามาอย่างแน่นอนนะคะ เอ้า น้องนางฟ้าหล่นได้ยังไงนะ เดี๋ยววางน้องนางฟ้าก่อน เรามาต่อกันที่ คนโสดกันบ้างค่ะ คนโสด ขอทราบที่ความรักคนโสดค่ะ ราศีพฤษภนะ คนโสดนะ ช่วงเวลานี้มีเกณฑ์การเดินทาง นั่นหมายความว่าบางท่านมีคนคุย อาจจะเป็นคนแดนไกลนะคะ ยังอยู่ในช่วงที่ยังไม่ได้ตัดสินใจอะไร เพราะเพิ่งคุยนะ มีเกณฑ์การเดินทางมาหา การสานสัมพันธ์ การผูกมิตรที่กำลังจะเกิดขึ้น ถ้าท่านใดไม่ได้เจอ มีเกณฑ์ว่าจะได้เจอจากการเดินทางนะคะ อาจจะมาสอง vibration ให้คุณได้เลือก สองคนนี้มีความต่างกันเยอะ เหมือนหยินกับหยางเลย อาจจะเป็นชาวธาตุดินพฤษภกันมังกร แล้วก็ชาวราศีสิงห์ แต่เรียกได้ว่าสองคนนี้ มีความต่างอยู่ อีกคนนึงอาจจะอายุน้อยกว่านะคะ อีกคนนึงอาจจะอายุไล่เลี่ยกัน คนนึงมีความมั่นคง อีกคนนึงนะ ความสัมพันธ์ก็อาจจะค่อยเป็นค่อยไปเรื่อยๆ step by step เห็นไหมคะ energy การเริ่มต้นใหม่แล้วก็ความรักครั้งใหม่เข้ามาแล้วแหละ คุณไม่ว่ายังไงก็ตามไม่ว่าจะเจอเขาที่ไหน แต่หลักๆใหญ่ใจความคุณจะต้องใช้เวลาโซเชียลมีเดียคุยกับเขาสักระยะหนึ่งนะ ถึงมีเกณฑ์การเดินทาง แต่การเดินทางเจอเจอเนี่ยค่อนข้างจะรวดเร็วเหมือนกันนะ ถ้าท่านใดได้เจอแล้ว คุณทั้งคู่อยู่ไกลกัน แล้วก็อาจจะเป็นรักระยะทางไกลก็มีเกณฑ์ว่านะคะ อาจจะได้เดินทางมาเจอเจอกัน ถ้าท่านใดไม่ได้เจอนับจากนี้หนึ่งเดือนขึ้นไปนะคะ มีเกณฑ์ว่าจะได้เจอคนคนนี้แน่ๆ เป็นชาวต่างถิ่นต่างแดนนะคะ เจอกันผ่านทางการเดินทางนะ สอง vibration อ่ะทีนี้เดี๋ยวเรามาดู outcome คนโสดหน่อยว่าจะเป็นยังไงนะ outcome ออกมาบอกว่า Energy อยู่ในช่วงของการเรียนรู้และตัดสินใจเลือก คุณจะต้องเลือกคนที่ดีที่สุดนะคะ ต่อให้คุณจะรู้สึกสับสนวุ่นวายใจแค่ไหนคำตอบมันอยู่ตรงที่ list ของคุณนะคะ คนคนนี้เขามีอะไรที่ถูกใจมากคุณมากที่สุดบ้าง คุณถึงจะตัดสินใจเลือกแล้วก็ตัดสินใจที่จะไปต่อในความสัมพันธ์ เพราะที่แน่คุณก็จะต้องเลือกระหว่างสอง vibration แน่ๆนะคะ ดังนั้นไม่ต้องรีบร้อนให้ค่อยเป็นค่อยไปในความสัมพันธ์นะคะ ถ้าไม่ใช่ก็รีบ move เลือกคนที่ใช่ที่ชัดเจนที่สุด แล้วคุณจะได้เริ่มต้นใหม่กับความรักที่ดีแล้วก็มั่นคงนะคะ ขอให้คุณได้พบเจอความรักของคุณเร็วๆนี้ เอาล่ะ เดี๋ยวเรามาขอคำแนะนำจาก Romance Angel นะ Romance Angel มีอะไรอยากจะบอกคุณค่ะ โอเค Healing Family Issue ใช้ประสบการณ์เดิมๆนะคะ เข้ามาช่วยในการตัดสินใจ ทำความฝันของคุณให้เป็นจริงด้วยการเลือกคนที่ใช่มากที่สุดนะคะ มันปลอดภัยในการที่จะเริ่มต้นความรักอีกครั้ง หรือคนที่คุณจะตัดสินใจเลือกเป็นคนที่คุณรู้สึกว่าเหมือนอยู่ใน safe zone อบอุ่น ปลอดภัยไว้ใจได้ คนนั้นแหละคือคนที่ใช่นะคะ เปิดประตูบานใหม่ต้อนรับสิ่งที่คุณปรารถนาได้เลย หรือว่าอาจจะต้องออกจาก comfort zone บ้าง คุณถึงจะได้เจอนะคะ รักแท้ของคุณนี่ ดีใจจังเลยอ่ะนะ ขอให้ได้เจอ เอาล่ะ เดี๋ยวเรามาต่อกันที่ คนคุยไม่ชัดเจนก่อนนะ สถานะคนคุยไม่ชัดเจนค่ะ เดี๋ยวเรามาดูกันนะ เป็นยังไงบ้าง คนคุยไม่ชัดเจน คนคุยไม่ชัดเจนเป็นยังไง คนคุยไม่ชัดเจน มันเหมือนเพิ่งเริ่มคุยนะคะ เหมือนยังอยู่ในช่วงของการศึกษาเรียนรู้ดูใจกันอยู่เลยนะคะ ดังนั้นในความสัมพันธ์ก็ต่างฝ่ายต่างยังไม่ได้แน่ใจอะไรมากมายนะ ก็เหมือนกับแค่คนคุย แต่ว่าเขาหรือเธอคนนี้ทั้งคุณและเขามีความรู้สึกถูกอกถูกใจชอบพอกันนะ อาจจะชอบพอกันด้วยรูปลักษณ์ภายนอกก่อนนะคะ ก็เลยอ่ะคุยกันดูซิว่าเป็นยังไง แล้วก็โปรไฟล์ก็รู้สึกว่าจะดีถูกใจคุณ อาจจะเป็นชาวธาตุน้ำกรกฎพิจิกมีนนะคะ ก็ energy ออกมาบอกว่ามันอยู่ในช่วงของการเริ่มคุยไม่ได้ตัดสินใจอะไรนะคะ คุณอาจจะรู้สึกนะคะ ยังจะต้องศึกษาคนคนนี้อีกเยอะนะ แต่ว่าที่สำคัญที่สุดก็คือ Energy The Moon สมมติบอกว่าต้องใช้เวลาคิดทบทวนมากๆนะคะ คุณถึงจะตัดสินใจเลือกได้ ดังนั้นหมายความว่าคุณมีเกณฑ์จะมีคนเข้ามาให้เลือกอีกนับจากคนนี้ต่อจากคนนี้ หรือคนนี้เขาเองก็อาจจะมีคนคุยอยู่ด้วย แต่มองดูว่าไม่ได้ซีเรียสขนาดนั้นนะคะ ไม่ได้ซีเรียสระดับที่อยากจะรีบชัดเจนต้องบอกว่าแบบนั้นอ่ะทีนี้เดี๋ยวมาดู outcome กันค่ะ Outcome นะจะเป็นยังไงบ้าง แนวโน้มนะคะผู้อ่านมองดูว่าเดี๋ยวเขาน่าจะมีอะไรบางอย่างที่อาจจะทำให้คุณตัดสินใจไม่ไปต่อนะ เพราะ Knight of Swords มันออกมาบอกว่าการตัดสินใจค่อนข้างเด็ดเดี่ยว แล้วคุณก็จะได้รับชัยชนะ เหมือนคุณอาจจะตัดสินใจเลือก New Energy ค่ะ Energy Hierophant คุณอาจจะรู้สึกว่าคนคนนี้ส่อแววจะนานจะดองนะคะ คุณเลยตัดสินใจไปโฟกัสที่ตรงอื่นดีกว่า คุณอาจจะมีเกณฑ์มีคนใหม่เข้ามาเป็นชาวธาตุดินพฤษภกันมังกร คนที่ไม่ชัดเจนอาจจะเป็นชาวธาตุลมนะคะ แล้วก็คุณอาจจะมีคนเข้ามาเรียกได้ว่าขายขนมจีบนะคะ แล้วก็เป็นคนที่เรียกได้ว่าสายเปย์ทุ่มเทกว่าคนคนนี้ที่คุยที่คุณคุยด้วยดังนั้น Energy ออกมาบอกว่าคนคนนี้อาจจะไม่ตอบโจทย์คุณ คุณอาจจะยุติความสัมพันธ์ในเร็วๆนี้แล้วแหละ เพราะคุณคุณเนี่ยมีเรดาร์ถ้ามันเริ่มไม่มีความสุขนะ ถ้ามันเริ่มส่อแววเหมือนกับว่าเขาจะเอ่อเรียกได้ว่าทำท่าจะเก็บคุณไว้เป็น choice อ่ะคุณตัดสินใจ move แล้วเริ่มต้นใหม่ คุณได้เจอคนที่ใช่ คุณได้เจอคนที่ถูกใจกว่าด้วยนะคะ แล้วก็มีเกณฑ์พัฒนาความสัมพันธ์ไปไปทิศทางที่ดีด้วยนะ เอาล่ะ เดี๋ยวเรามาต่อกันที่ Romance Angel นิดหนึ่งนะ Romance Angel มีอะไรอยากที่จะบอกคุณนะ คนคุยไม่ชัดเจนไหนพ่ออ่านดูซิเอาล่ะ engagement คุณจะได้เจอ life partner ที่คุณปรารถนา ซึ่งคงจะไม่ใช่คนคนนี้นะคะ codependency คนคนนี้ส่อแววจะ toxic มีปัญหา ส่อแววว่าน่าที่จะเรียกได้ว่าเริ่มเริ่มที่จะเก็บคุณไว้เป็น option ก็ตัดทิ้งได้เลยนะคะ แล้วก็เปิดประตูบานใหม่ต้อนรับความรักความโรแมนติก ครั้งใหม่ว่าที่คู่ชีวิตของคุณที่กำลังจะเข้ามาดีที่สุดนะคะ อ่า คนมีคู่ที่ไม่มีประเด็น ขอทราบ energy ความรักคนมีคู่ที่ไม่มีประเด็นนะ เดือนกรกฎาคม ว้าว เป็นเดือนที่คุณทั้งคู่ได้เติมเต็มจริงๆ คุณมีเกณฑ์จะได้มั่นหมายนะคะ จากคู่ของคุณความรักมันมั่นคงและสุขงอมแล้วนะคะ อาจจะมีเซอร์ไพรส์คุกเข่าขอแต่งงานแต่ Virgo ขออภัยนะคะ คู่ของคุณอาจจะเป็นชาวราศีกันย์หรือชาวธาตุดินธาตุน้ำได้ แต่ทีนี้เนี่ยตัวคุณอาจจะขอเวลาในการคิดทบทวนด้วยนะคะว่าเอ๊ะช่วงนี้จะมั่นดีไหม จะแต่งดีไหมนะคะ เพราะคุณอาจจะมีความกังวลในเรื่องการงานการเงิน รวมถึงการย้ายถิ่นฐาน หรือเขาอาจจะยื่นข้อเสนอให้คุณไม่ต้องทำงานนะ เมื่ออยู่กับเขานู่นนี่ หรืออาจจะสับการที่ออกมาบอกว่าคุณมีความรู้สึกกังวลนะนะคะ กลัวความไม่มั่นคง เพราะว่า Energy The World ออกมาบอกว่าคุณอาจจะต้องเดินทางไปอยู่กับเขาที่ต่างประเทศนะ Energy มันอยู่ไกลอยู่แล้ว ต่อให้เขาเป็นคนไทยอะอาจจะย้ายไปอยู่ในในถิ่นของเขาในที่ของเขา แล้วคุณอาจจะต้องเปลี่ยนงานหรือหยุดงานเนี่ย มันทำให้คุณกังวล เพราะคุณอยากที่จะ take care ดูแลตัวคุณเองมากกว่านะคะ อ่ะทีนี้เดี๋ยวเรามาดู outcome กันหน่อยว่าจะเป็นยังไงนะ ในท้ายที่สุดนะคะ outcome เดี๋ยวเรามาดูกันค่ะ outcome ออกมาบอกว่า Empress เขาเห็นความสำคัญของคุณนะคะ ไม่ว่าคุณจะปรารถนาอะไร พูดจาพูดคุยค่ะ แล้วเขาจะตัดสินใจหาทางออก หาทางลงเพื่อคุณได้เสมอ เพราะว่าคนคนนี้เขารักคุณนะ ไม่ว่ายังไงคุณคือเป้าหมาย คุณคืออนาคต คุณคือความสำคัญของเขา เขาคนนี้อาจจะเป็นชาวธาตุลมมิถุนตุลกุมมีเกณฑ์การเดินทางมาพูดคุยวางแผนอนาคตร่วมกัน หรือคุณอาจจะเดินทางไปหาเขา พูดคุยกันแบบ face to face เลยคนนี้ก็จะสามารถหาทางลงทางออกร่วมกันได้นะ เขาน่าจะมีทางเลือกให้คุณหลายทางอยู่นะ ให้คุณได้ตัดสินใจนะคะ แล้วก็จะมีการคุยกันเรื่องบ้าน เรื่องอสังหาริมทรัพย์ด้วยนะคะ อาจจะย้ายถิ่นฐานแหละ คุณอาจจะรู้สึกว่ามันเร็วไปนั่นเองนะคะ ดังนั้นในท้ายที่สุดไม่ต้องกังวลค่ะ Hierophant ออกมาบอกว่าการพูดจาพาทีนะคะ มันจะทำให้หาทางลงทางออก แต่ Hierophant ก็ออกมาบอกอีกว่าคุณหนีไม่พ้นว่ามีเกณฑ์ว่ายังไงเขาก็อยากที่จะทำทุกอย่างให้ถูกต้องตามประเพณีด้วย อยากจะมั่นหมายนะคะ แล้วก็อยากจะแต่งงานด้วย เพราะเหมือนเขาก็อยากรีบที่จะใช้ชีวิตอยู่กับคุณด้วยนะคะ ทีนี้หลักๆใหญ่ใจความในความสัมพันธ์ครั้งนี้มันมีความมั่นคงอยู่ตรงนี้ แต่เพียงแต่ว่าการพูดคุยนะคะ ถึงการโยกย้ายถิ่นฐาน การเปลี่ยนงานหรือเลิกทำงานถ้าคุณกังวลคุณคุยกับเขาได้ คนคนนี้เขาอารมณ์อร่วย คอมโพรไมซ์สูง เขาจะหาทางลงหาทางออกให้คุณได้ เขาอาจจะช่วยคุณหางานด้วยซ้ำไปนะ Energy ออกมาบอกว่าอะไรที่คาดหวังในความสัมพันธ์ครั้งนี้บอกเลยว่าสมหวังนะคะ แล้วก็คู่ของคุณจะ support คุณมากๆเลย ก็เป็นกำลังใจให้ไปต่อได้ในความสัมพันธ์นะอ่ะ Romance Angel มีอะไรอยากที่จะบอกคุณนะ สำหรับคนมีคู่นะคะ Angel มีอะไรอยากที่จะบอกคุณ Angel อยากจะบอกคุณว่าให้โอกาสตัวคุณได้ใช้ชีวิตได้เปลี่ยนแปลงอยู่กับคู่ของคุณบ้าง คุณอาจจะทำเพื่อคนอื่นมาเยอะแล้ว ขอให้ทำเพื่อตัวคุณเองบ้าง เพราะการเปลี่ยนแปลงนะคะ การเรียนรู้สู่สิ่งใหม่จะทำให้ชีวิตคุณประสบแต่ความสุขความเจริญ ถ้าอยากจะทำงานก็สามารถเรียนรู้เรื่องการทำงานต่างถิ่นต่างแดนได้ เพราะคู่ของคุณมีความต่างมันออกมาชัดอยู่แล้ว การเรียนรู้ก็ออกมาค่อนข้างเยอะนะคะ ก็ไม่แน่ว่าการเปลี่ยนที่เปลี่ยนทางทางหรือว่าโยกย้ายไปทำงานต่างจังหวัดต่างถิ่นต่างแดนเนี่ย มันจะนำพาความสุขความเจริญ แล้วก็ชีวิตใหม่ที่ดีมาสู่ตัวคุณนะคะ ดีใจด้วยนะคะสำหรับราศีพฤษภ ขอให้มีความสุขมากๆนะคะ พบกันใหม่ในครั้งหน้านะ สวัสดีค่ะ